สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ และลูกค้าอันเป็นที่รักของหนุ่มนะครับ หนุ่มได้มีโอกาสไปทำบุญเก้าวัดที่จังหวัดอยุธยา หนุ่มขออาราธนาบุญนี้ ให้กับทุกท่าน ขออาราธนาบุญญาณบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี อวยพรให้บุคคลอันเป็นที่รักของหนุ่ม ลูกค้าของหนุ่มทุกท่าน และผู้ที่คิดสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ